จับได้อีหล่ะบ่กัดตัวนี้ ตัวนี้บ่กัด เอามา มาจับเบิงมาจับเบิง มาจับเบิง มาจับเบิงบ่กัดบ่กัด จับเบิงจับเบิงบ่กัดบ่กัด
น่ารักอะอ้วน
น่ารักไปเถอะเด้คันบักข้าวเหนียวนะฮะกับบ่มีผู้ใดขี้ให้แล้ว บ่กัดบ่กัดตัวนี้ของแท้
น่ารัก
อุ๊ย เหนียวมีอะไรแข็งๆดุนหน้าอกเก่งอยู่หรือเปล่าเจอผู้หญิงไม่ได้นะชอบเอานิสัยแบงค์มาใช้ นี่คืออาการของเด็กที่รู้ว่าจะได้ออกจากบ้านนะครับดูนู่นแค่ผมถืออันนี้ไว้ในมือทุกคนสวัสดีครับวุ่นวายสตอรี่ Channel นะครับแค่ผมถืออันนี้ไว้ในมือแล้วเขารู้ว่าเฮ้ยวันยังไงก็เป็นเขาแน่ที่ต้องได้ออกจากบ้านนะครับดูเขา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  ไปยืนรอหน้าบ้านแล้ว มานี่ก่อนเร็วลูกเราจะขึ้นรถกันไป ดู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 ดีใจดีใจดีใจ จะได้ออกจากบ้าน เนี่ยแค่ถืออันนี้เลยนะ ไปไปไปเด็กน้อยดีใจจะได้ออกจากบ้าน หนูอยากออกจากบ้านใช่ไหมมาขึ้นหลังรถเชิญเลยครับคุณผู้ชาย คือคุณผู้ชายรู้ว่าคุณผู้ชายจะได้ออกจากบ้านนะครับคุณผู้ชายก็เลยมีความตื่นเต้นโอ้เรียบร้อยเลยทุกคน คือคุณผู้ชายขึ้นรถแล้วคุณผู้ชายเรียบร้อยเลยอย่างนี้ โอ้คุณผู้ชายดูคุณผู้ชาย คุณผู้ชายรู้ได้เลยเหรอครับว่าเดี๋ยวคุณผู้ชายจะได้แบบว่าออกไปข้างนอกคุณผู้ชายเรียบร้อยได้ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชายไปไหนกันคุณผู้ชายรู้ไหมผมจะพาคุณผู้ชายไปปล่อยวัดนะคุณผู้ชายดีใจอะไรขนาดนี้ ทุกคนครับสวัสดีครับอีกรอบหนึ่งนี่คือวุ่นวายสตอรี่ครับคือผมไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณผู้ชายตัวน้อยๆของผมนี่นี่นี่ขึ้นรถแล้วจะแบบนะฉันได้ขึ้นรถยังไงฉันก็ได้ออกจากบ้านแน่ๆแก หลังจากที่ผมพาน้องไปตลอนมานะครับไม่ว่าจะไปเพชรบูรณ์เข้ากรุงเทพกลับบ้านนะครับทำให้น้องอ่ะชอบการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะครับแม้ว่าการเดินทางมันจะเหนื่อยแค่ไหนดูดิคือรถแล้วนิ่งไม่กระโดดโลดเต้นเหมือนแต่ก่อนด้วยนะหรือเราต้องภูมิใจแล้วต้องพาเขาออกไปบ่อยๆหรือเก่งต้องพาหนูออกไปบ่อยๆหอมหน่อยหอมหน่อย หอมหน่อยอยากไปบ่อยหอมหน่อยไม่ให้หอมด้วย เปิด จะไปไหน จะไปไหน มาสั่นเปิดประตู ยายจะไปด้วย ยายจะไปด้วยแต่ยายรู้หรือเปล่าว่าหนูอยู่บนรถ ยายยงหูบาวา เดี๋ยวหนูว่ายายรู้ไหมว่าหนูอยู่บนรถ ยายหูบ่หนีว่าบางเหนียวไปน้ำนี่ แล้วหูบาวา นั่งเฉยๆคุณผู้ชายนั่งเฉยๆ
ว่าสิบ่ไปดอก นับของครบก็เลยดีใจเลยสิไป เป๊ะเลยไหม
เป๊ะเลยป่ะ
โอ้โหเกือบใจขาด
จะรู้ป่ะว่า เมืองคุณผู้ชาย
รอหมอนข้าวสากกันไหม
เอาเบิ่งดูล่ะ ขึ้นรถแล้วทำไมมันเรียบร้อยอะไรขนาดเนี้ย
รถรับอย่างเดียวเนาะ
โอ้ ขึ้นรถแล้วทำไมมันเรียบร้อยขนาดเนี้ยจากเด็ก
ยากสิมาหยัง
เด็กดื้อๆพอได้ขึ้นรถแล้วมันแบบมันสามารถดิ้งได้ขนาดนี้เลยเหรอ คือไม่ใช่อะไรนะทุกคนคือ แค่ได้ขึ้นรถอ่ะก็คือนิ่งไปเลยแล้วก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าเราจะไปปล่อยทิ้งที่ไหนดูสิ เด็กน้อยดีใจขึ้นเบื้องรถว่าแค่เขียนเท่าจับเสียว่าเอ้ยรู้แล้วแหละว่าผมจะได้ไปด้วยดีดดอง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 ขึ้นรถนอนเรียบร้อยเลยขึ้นรถปุ๊บเรียบร้อยเลยต้องมาส่งของอ่ะลูกหนูจะต้องใส่อันนี้ก่อนเหนียวเหนียวเหนียวเอาเชือกใส่เหนียวเอาเชือกใส่เหนียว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  เหนียวเอาเชือกใส่ เอาเชือกใส่ จะเป็นบอกอย่าฟ้าเปิดอย่าฟ้าเปิดอย่าฟ้าเปิด โดดได้เลยบักข้าวเหนียวนะ อ่ะฮึบ
เก่งเอาเบิ่งเขาเจ้าก็ กระจายของ
ฮะ ส่งของก่อน เดี๋ยวเราเอาไปฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเอาข้าวเหนียวไปฝากไว้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขออนุญาตคุยก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมขออนุญาตคุยก่อนคุยก่อน นั่งรอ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 นะนั่งรอนะเออนั่งรอนะนั่งรอนะนั่งรอนะ เราจะนั่งรอเดี๋ยวเก่งไปช่วยคุณยายยกของลงนะ โอเคไหมนั่งรอโอเคไหมโอเคไหม โอเคโอ้ยงั้นก็ไปรอบนรถ เราจะหาที่ผูกก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ผูกที่ไหนดีนะ ไม่มีที่ผูกเลย ผูกที่ไหนดีนะ สรุปผิดนะครับทุกคน จริงๆแล้วมันไม่ใช่ของพี่แฟดนะครับของพี่แฟด
มันเป็นของไปรษณีย์หมด
ไม่ใช่อันนี้อันนี้คือของพี่ไปรษณีย์ทั้งหมดเลยอุ้ยหยุ่งยากปะค่านี่คือรถ คือรถ
ดีเนาะ เพิ่นคุ้นขึ้นให้บัดนี้
เพิ่นขนขึ้นให้นี่อยากอายเพิ่นได้บัดที่นี่
ไอ้เพิ่นได้บัด
โอ้ทั้งหมดอะคือของพี่ไปรษณีย์ทั้งหมดเลยแม่โทรถามพี่ไปรษณีย์ดูเอาไปฝากไว้ได้บ่40กว่าอัน ประมาณ40อันเอาไปถามพี่ไปรษณีย์นะว่าฝากไว้ได้บ่
A few moments later.
ยุ่งยากบักข้าวเหนียวนะ ยุ่งยากบักกันนี่ เพียงแค่ผมสตาร์ทหยิบกุญแจรถอ่ะ เสียเรียบแล้วนะมานี่มานี่มานี่อุ้ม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 มานี่อุ้ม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  นั่นแหละครับทุกคน มันดื้อ แต่มันมามันแกบ่มีประโยชน์อีหยังขอแต่มานั่มือเสือ ทุยทุย ทุยขนเข้าปากทุย แต่ที่ผมจะได้แบบช่วยพี่ๆไปรษณีย์เขายกของใช่ปะ แต่มันก็ต้องมาเป็นภาระ อันรอบนี้ ผมนับแม่นับ48ผมนับ49ผมก็เสียไอ้นับอีก ผมนับสองรอบกับบอทอกันเลย จับได้อีหล่ะบ่กัดตัวนี้ ตัวนี้บ่กัด เอามาจับเบิงมาจับเบิง มาจับเบิง มาจับเบิงบ่กัดบ่กัด มาจับเบิงบ่กัดอีหลีบ่กัด เอาจับเบิงจับเบิง จับเบิงจับเบิงบ่กัดบ่กัด
น่ารักอะอ้วน
น่ารักไปเถอะเด้ขันบักข้าวเหนียวนะฮะกับบ่มีผู้ใดขี้ให้แล้ว
พี่ว่าจะดู
บ่กัดบ่กัดตัวนี้ของแท้
น่ารัก
อุ๊ย
อุ้ย
เหนียวมีอะไรแข็งๆดุนหน้าอกเก่งอยู่หรือเปล่าเจอผู้หญิงไม่ได้นะชอบเอานิสัยแบงค์มาใช้
น่ารักไหม
น่ารักไหม
น่ารักมากดูส
น่ารักอุ๊ยิ มึงนี่ตีแต่หักบักเหนียว ว่างบ่ได้เลยเอาหันหลังไป
โอ้โหสูง
ตัวนี้แหละครับที่ปีนหลังคาบอกสิลูกผมนี่แหละครับที่ปีนหลังคา
รอเราปีนหลังคาแหว
ใช่
ชอบปีน
หนูถามบ้านพี่เขาสิว่าบ้านพี่เขามีหลังคาให้หนูปีนไหม
มี เลย
เอาไปเรียกในลาไป
เอาไหมนิชา
ไอ้แถมข้าวสารให้กระสอบหนึ่ง
เลี้ยงเลย
เสร็จแล้วบ่ เสร็จแล้วบ่
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอดูหน่อย
เก่งมาก
ไปส่งที่รถหน่อยไปส่งที่รถอย่าฟ้าปิดอย่าฟ้าปิดเอาบักซี่เล็บขึ้นรถก่อนพ่อผู้สาวบ่ได้บักข้านี่
เอามาส่งเนี่ยมาส่งเนี่ยมาส่งเซเลบเนี่ยค่ะ
พ่อผู้สาวบ่ได้บักนี่
มาส่งเซเลบเนี่ย
ผู้สาวสวยนะ
ผู้สาวสวยแล้ว เดี๋ยวมันบ่สนใจอีละ เบิร์ดโคตา ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย นั่นแหละทุกคนนี่คือข้าวเหนียวขี้กระโปกหมาแล้วก็นี่คือวุ่นวายสตอรี่สำหรับ EP นี้นะฮะถามว่ามาทำไมก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกเวลาออกจากบ้านน่ะนอกจากมาดื้อแล้วก็มาเช็คเรตติ้งออกมาแต่ละเทือก็มีแต่คนขอถ่ายรูป มันก็ดังแต่เดียวกูออกมาไม่เคยมีผู้ใดขอถ่ายรูปน้ำกูเลย เซเลบตัวนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็อยากให้น้องๆไปเที่ยวนะครับพี่ๆสามารถคอมเมนต์บอกเลยว่าอยากให้พาน้องไปเที่ยวที่ไหนจังหวัดอะไรนอนที่ไหนพักที่ไหนสามารถแนะนำได้เลยคอมเมนต์บอกใต้คอมเมนต์นี้หน่อยคลิปนี้หน่อยนะครับผมจะได้อ่านแล้วก็จะพาข้าวเหนียวไปเที่ยวสำหรับ EP นี้
หาโรงแรมไปพร้อมเด้อ หาโรงแรมพร้อม
หาโรงแรมไม่พร้อมสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย สรุปไปเท่าไหร่